สวัสดีครับ RayongKoi Fish Farm ครับ วันนี้เรามาทำคลิป งานสร้างบ่อปลาที่หมู่บ้านเดอะแพลนนะครับ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ทำการ test น้ำ run ระบบกันแล้ว หมู่บ้านเดอะแพลนเนี่ยจะอยู่ที่หนองมนนะครับ ย่านเขตหนองมนบางแสนจังหวัดชลบุรี วันนี้เป็นโอกาสดีที่มาดูงานและได้พบกับเจ้าของบ่อ เจ้าของบ่อยืนอยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณนิวครับ
ครับสวัสดีครับพี่
วัยรุ่นพันล้าน
โอ้ยไม่พันล้านพี่
<laughs> อายุยังน้อยนะครับ แต่สามารถที่จะทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ซื้อบ้านแล้วก็ทำบ่อ
ครับผม
นะครับ เลี้ยงปลาในสิ่งที่ตัวเองรัก บ่อนี้ความยาวประมาณ หก เมตรนะครับ กว้างประมาณเฉียดๆสองเมตรครึ่งนะครับ พร้อมกับน้ำตกนะครับ ต้องบอกว่ากำลังดีสวยงาม คุณนิวครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ ไม่ทราบว่าการกำเนิดบ่อนี้ขึ้นมาเนี่ย มีแรงบันดาลบันดาลใจอะไรไหม อยากจะให้ช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อย
แรงบันดาลใจเหรอพี่ แรงบันดาลใจโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเอ่อชอบปลาสวยงามอยู่แล้วพี่เรื่องปลาคาร์ฟเนี่ยคือศึกษามาสักพักหนึ่งครับ
อืม ครับ
แต่มันเป็นความฝันคือเรามีบ้านสักหลังหนึ่งพี่
ครับ
อยากมีมุมไว้พักผ่อนนั่งเล่นดูปลาสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เนี่ยครับความฝันหนึ่งครับพี่สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วภูมิใจ
ได้ได้พี่ชามาช่วยครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆ สงสัยเราเนี่ยน่าจะเป็นโทรหาเราเป็นรายที่สามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ก็ศึกษาศึกษาพักหนึ่งพี่แต่คือด้วยการที่มันเขาเรียกว่าอะไรพี่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ศึกษาเลยเลย เป็นสิ่งที่รักต้องทำออกมาให้ดีนะ
ใช่แล้วทีนี้เราก็ไม่มีความรู้ถูกไหมพี่เราเราไม่มีความรู้แต่เราชอบแล้วก็มาเจอคนที่ให้เขาเรียกว่าอะไรให้สิ่งที่ถูกต้องกับเราไงพี่เจอเขาเรียกว่าถูกถูกที่ถูกเวลาพี่ถูกต้องพี่
อืม ครับครับ อืม อ่า เคมีตรงกัน นะครับ ต้องขอบคุณน้องนิวมากๆเลยนะครับคือให้โอกาส
ครับ
RayongKoi ได้มาดูแลนะครับ
ครับพี่
ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วันเศษๆล่วงเลยมาจากวันแรกถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าหายเหนื่อยนะคุณนิวนะ
หายเหนื่อยครับพี่ชื่นใจเลยครับ
หายเหนื่อย ก็ต้องขอบคุณคุณนิวอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นยังวัยรุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ตั้งใจนะครับทำงาน ขออนุญาตโฆษณาให้หน่อยคุณนิวร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านผมอยู่อ่างศิลาครับชลบุรี
อยู่อ่างศิลา
ครับผมชลบุรี
ทางลงทะเลเลย
ถูกต้องครับ
ทำอะไรนะครับ
เอ่อเป็นประดับยนต์
ประดับยนต์
ล้อแม็กยางช่วงล่างประมาณนี้ครับ
อืม โอเค ขายของได้เลย ชื่อร้านชื่ออะไร
ใช่ครับพี่ เลสเทคครับผม
Red Tech
ใช่ครับเลสเทค
โอเค
ครับ
เสิร์ชหาในเน็ตได้เลยนะครับ
ใช่ครับพี่
ถ้าอยากได้ของดีเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ คุณนิวมีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
ศูนย์แปดห้าครับแล้วก็ศูนย์แปดห้าสองแปดห้าศูนย์
โอเคเบอร์พร้อมเสร็จสรรพนะครับ
ครับผม แต่ถ้าเรื่องปลาต้องโทรหาพี่ชาเลยครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า
<laughs> ครับผม
โฆษณาบ้าง
ใช่พี่ถ้าเรื่องบ่อปลาครับต้องโทรหาพี่ชาเลยครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
<laughs> ขอบคุณมากๆ
ครับ
วันนี้คลิปสั้นๆ คลิปดีๆนะครับ ขอบคุณคุณนิวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ